สวัสดีน้องเด็กๆทุกคนนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้วก็ท่านผู้บริหารกรุงเทพมหานครนะ น้องแสนดีด้วยนี่แสนดีมาด้วย <laughs> โอเคครับก็จริงแล้วทุกวันควรเป็นวันเด็กเนาะ จริงแล้วไม่ใช่แค่วันเดียวใน1 ปีหรอกทุกวันควรจะเป็นวันเด็กเพราะว่าเราต้องคิดถึงเด็กให้เยอะๆเพราะว่าเขาเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดของเมืองเลย หรือในครอบครัวเองก็ตามอ่ะถามว่าในครอบครัวเราสิ่งที่มีค่าที่สุดของเราก็คือลูกๆหรือหลาน นะของเมืองเด็กก็คือสิ่งที่มีค่าที่สุดเพราะว่าเขาคืออนาคตของเมือง คนที่จะมาดูแลมาสร้างเมืองนี้ต่อไปนะครับเพราะจริงแล้วอยากจะให้ทุกวันเป็นวันเด็กโอเคแต่ว่าเราก็มีสัญลักษณ์ว่าเสาร์ที่2ของมกราก็คือวันเด็กนะก็คือวันนี้นะครับก็ ที่พิพิธภัณฑ์เด็กแห่งนี้เราก็มีเทศกาล Play Forward คือลองเข้าไปดูนะคุณพ่อแม่พา ลูกหลานเข้าไปดูก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่ให้ความรู้รวมถึงการดูแลสิ่งแวดล้อมต่างๆแต่ว่าการให้โอกาสที่มีคุณภาพมีความเท่าเทียมกันกับเด็กเป็นเรื่องสำคัญก็ขอให้น้องเด็กๆทุกคนนะครับ มีความสุขในวันเด็กนะมีกิจกรรมสร้างสรรค์แล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันผู้ใหญ่เองกทมเองพร้อมที่จะให้โอกาสพวกเราทุกคนและก็พาพวกเราทุกคนเดินหน้าไปด้วยกันเพื่อให้พวกเราเป็นส่วนหนึ่งของเมืองและเราก็พยายามสัญญาว่าจะดูแลเมืองเมืองนี้ให้ดีที่สุดเพื่อได้ส่งต่อเมืองที่มีคุณภาพให้กับน้องเด็กๆทุกคนนะครับก็ขอให้งานวันเด็กวันนี้ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจหวังทุกประการนะครับน้องๆทานอาหารระวังด้วยนะเมื่อวานนี้มีเด็กกทม58 คนท้องเสียนะครับแล้ววันนี้ก็ต้องเน้นว่าทานอาหารเอาดูที่สะอาดที่ปรุงสุกนะของตกอย่าหยิบขึ้นมากินนะแล้วก็ดูร้านที่คุณพ่อคุณแม่ดูให้มั่นใจด้วยแต่ว่าทั้งหมดที่อยู่ในพื้นที่นี้เรามีการดูแลเป็นอย่างดีได้สั่งการไปแล้วก็ขอให้วันเด็กทุกๆคนมีความสุขทั้งคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวนะครับก็ขออนุญาตเปิดงานวันเด็กณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ในโอกาสนี้นะคะขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะขอเรียนเชิญท่านรองปลัดกรุงเทพมหานครนะคะคณะผู้บริหารนะคะด้านบนเวทีเพื่อจะมาขึ้นมาด้านบนเพื่อทำพิธีการเปิดอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง 4 3 2 1
เดี๋ยวสักครู่
โอ้
โอ้ท่านผู้ชม
โอ้โห พอรดปุ๊บต้นไม้โตทันทีเลยนะครับ
รถปุ๊บโตปั๊บเลยใช่ไหม ต้นอะไรเดียว ต้น
นี่ก็คือพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาตินะฮะท่านผู้ชมฮะที่พิพิธภัณฑ์เด็ก กรุงเทพมหานครเขตจตุจักรนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการถ่ายภาพร่วมกันนะท่านผู้ชม
บังหน้าเขาไหมเนี่ยโอเค ขอบคุณนะครับ
ได้แก่ เด็กหญิงสาธิการเนียมนินอยู่ไหมคะน้องสาธิการเนียมนินอยู่ไหมคะยกมือเลย
อยู่ไหมลูก แสดงตัวด่วน
ต่อไปเลยนะท่านผู้ชม
ค่ะ ด้านบนเวทีเลยค่ะ
เลขที่ออก
มาแล้ว น้องผู้โชคดีรางวัลแรกกันเลยนะครับ
โอ้นี่ได้จักรยานนะท่านผู้ชมมาแล้วนี่
อายุมากชื่อหน่อยลูก
น้องท่านนี้ได้จักรยานนะฮะ
สำหรับรางวัลที่สองนะคะเด็กหญิงอีกแล้วค่ะเด็กหญิงวันนิสามวลชู
เป็นใคร โอ้โห
ดูนะจักรยานสีแดงกับสีส้ม
มาแล้ววิ่ง
มา
นะท่านผู้
มาจากด้าน
เลย
ชมฮะ
หลังอีกแล้วค่ะ
มาเลยมาแล้ววิ่งมา
โอ้นี่เป็น
มาแล้ว
แล้ว
จักรยานสีแดงกับสีส้มนะฮะ
ค่ะมาแล้วค่ะ ใช่
สำหรับน้องๆที่ได้ไปก็จะเป็นผู้หญิงทั้งนั้นเลยนะท่านผู้ชมฮะ นะท่านผู้ชมฮะ
จักรยานเป็นเปล่า ทางเล็กไปไหมเนี่ย อาชนบัตรกับลุงหน่อย โอเคดีใจด้วยนะดีระวังด้วยนะ
ได้จักรยานด้วยนะ
ใครยกไปให้น้องก็หน่อย
ค่ะในโอกาสนี้ค่ะล้วงมือไปที่ใต้เก้าอี้ของ
เก้าอี้นะครับ ล้วงไปเลยไหมเอาชู
ใครจะเป็นผู้โชคดี
ชู
หน่อย
ท่านผู้ชม
สูงสูงเลยใครได้ของรางวัลชูสูงส้
ชูหน่อยแล้วชูหน่อยเย โอ้โห
ูง
ยินดีด้วยยินดีด้วย
โอ้ใต้เก้าอี้มีของรางวัลด้วยนะท่านผู้ชม
เป็นของขวัญที่ท่านผู้ว่าได้มอบให้กับน้องๆด้วยนะคะ
ยินดีด้วยโอ้โหเต็มเลยเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวท่าน
ที่ได้นะมีตุ๊กตานะท่านผู้ชมฮะส่วนมากจะเป็นตุ๊กตานะแล้วก็ของเล่น
ค่ะ
โอ้โหเนี่ยหลายน้องหลายคนนะท่านผู้ชม
นะคะในโอกาสนี้ขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านผู้ว่านะคะแล้วก็คณะผู้บริหารเป็นอย่างสูงค่ะ
ซึ่งท่านผู้ว่านะฮะพร้อมผู้บริหารก็รวมทั้งแขกผู้มีเกียรติรวมถึง พี่ๆสื่อมวลชนนะครับก็จะได้เยี่ยมชมบูธกิจกรรม
คุณนะครับ เป็นไรลูกไม่ทำหน้างั้นน่ะฮะ มาดิ
นะสำหรับบูธเทไม่เคยรวมนะคะก็เป็นพี่ๆจากสำนักงานเขตจตุจักรนะคะซึ่งวันนี้ได้นำเกมสนุกๆมาให้กับน้องๆได้ร่วมกิจกรรม เป็นเกมคัดแยกขยะ นะเป็นการคัดแยกขยะนะคะได้ฝึกให้น้องๆได้รู้จักการคัดแยกขยะสิ่งของเหลือใช้นะคะ
สวัสดีท่านผู้ชมทางtheREPUBLIC ทุกท่านนะฮะเราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เด็ก กรุงเทพมหานครเขตจตุจักรนะท่านผู้ชมฮะวันนี้นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเด็กนะครับ
นะคะอย่าลืมนะคะน้องๆนะคะวันที่เรานัดกันไว้สำหรับการจับรางวัล Lucky Draw นะคะ
นี่เป็นงานแรกของท่านผู้ว่านะฮะท่านผู้ชม
ในรอบที่ 2ในช่วงเวลา 11 นาฬิกานะคะก็
ในเช้าของวัน เสาร์ที่ 14 มกราคม 2566 นะครับ
น้องๆไปเล่นกิจกรรมการซุ้มก่อนได้แล้วก็ 11 โมงเรามาเจอกันที่นี่ตกลงไห คะ วันนี้รางวัลใหญ่เรามีเยอะมากมายเลย
ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะมาร่วมกิจกรรม ก็ เป็นช่วงเวลาที่
โอ้ตัวใหญ่เนี่ย
นายชัชชาติสิทธิพันธ์นะฮะเดินเยี่ยมชม
หลายตัวอะไร
ตามบูธต่างๆนะท่านผู้ชมฮะในระหว่างทางก็มีน้องๆแล้วก็ผู้ปกครองนะมาขอถ่าย
กินอะไรไม่รู้เฮ้ยกินมา
ภาพเป็นที่ระลึกนะฮะ
เข้าปากมา อะไรเนี่ยถืออะไรลูก โอเค กล้องไหนเนี่ย อ้าวกล้องนี่ มาร้องไห้แล้วร้องไห้แล้วไปจับมาลูก ผมพูดไปไม่ถึงแล้ว
อาจารย์บอกผมกลัวไปไม่ถึงนะท่านผู้ชม
เดี๋ยวต้องไปปล่อยขบวนก่อนโอเค ถ่ายรวมกันเลยจ่ายมา
อาจารย์ก็บอกว่าถ่ายรวมไปเลยนะท่านผู้ชม
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ถ่ายรวมแต่ไม่เทรวมนะท่านผู้ชม
สวัสดีวันเด็กนะลูก เที่ยวให้สนุกนะ สวัสดีงานวันเด็ก เอ้ย
ใหญ่ขนาดนี้เลยนะ
เอาเร็วเลย มาดูกล้องลูก โอเค
ว่าต้องอุ้มนะท่านผู้ชม
โอเค มาลูกมา อ๋อเก่งจ้ะ มากล้องเลยมา
ต้องซ้อมอุ้มนะท่านผู้ชม นี่น่ารักนะท่านผู้ชม
ดูไหมจ๊ะ โอเคมาครับกล้อง โอเค ขอบคุณนะครับเดี๋ยวนัดไปเจอกันนะ ไอ้ตี ไอ้วันนี้เจอกันนะ เพิ่งเจอกันนี่ อยู่กับพี่เหรอ
โอกาสเรียนรู้ในวันเด็กวันนี้นะครับ
เป็นอะไรบ้างเนี่ย
เป็นถุงเรียนถุงการเรียนรู้นะครับ เป็นถุงที่เด็กสามารถที่จะเรียนรู้ได้เองนะครับเด็ก
อ๋อ นี่รถใครกันนี้
รถที่กสศจัดร่วมกับกทมนะครับจะเดินทางไป
อ๋อโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ข้างในมีอะไรบ้างมีไหมเนี่ย
ครับ เอาถุงออกมาดู
เปิดดูได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ เปิดดูได้
หรือรถเปล่าเนี่ย
นี่ครับ
โอ้ไปเยอะมากเนี่ยไม่ต้องมีเยอะเลยนะ
การเรียนรู้มีคู่มือมีหนังสือให้เด็กได้
โอเค มีหนังสือมีอะไรอย่างนี้นะ
เนี่ยมีหนังสือนะท่านผู้ชม
ให้เด็กได้เด็กที่ไม่ได้มางานวันเด็กในที่ต่างๆเนี่ยได้
โอเค
นี่เป็นหนังสือนะฮะ thank you เนี่ยฮะหนังสือ
โอเค ต้องไปเอาจำนวนเพิ่มเหมือนนะเนี่ย
ซื้อทั้งถุงเลยก็ดีครับ
หนังสือลากเส้นระบายสีนะท่านผู้ชม
โอเค
ประกอบนะครับก็จะเป็น
กล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับ
เมที่นะครับเป็นไทยเองนะครับแล้วก็
พี่มาช่วยดูด้วย
คาเฟ่แคนดีนะครับชุมชนทุ่งครุนะครับ
ช่วยแจก โอเค ครับ อันนี้ get it from
ชุมชนวัด
ข้างในก็มีนมนะครับผู้ชม
กลางใน
มีขนมมีนม
มีขนมมีนม
การศึกษาชุมชนที่มีความ
โอเค
นะฮะ
ไป
4 จังหวัดนะครับประกอบไปด้วยศูนย์วิจัยนวัตกรรมการศึกษาที่จังหวัด
ก็จะมีปัตตานีนะครับและแม่ฮ่องสอนทำกิจกรรมเดียวกันพร้อมกันกับทางกทมด้วยครับ
แม่ฮ่องสอนนะครับที่จังหวัดลำปางแล้วก็จังหวัดพะเยารวมทั้งจังหวัดปัตตานีด้วยนะครับ
โอเค ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะไป เดี๋ยวเจอกันที่ไหนไทยญี่ปุ่น
นะครับ 5
ไป
4 3 2 1เรียบร้อยนะครับนั่นคือการปล่อยขบวนนะครับ ให้กับเทลิเวอรี่นะครับในการส่งต่อของขวัญนะครับให้กับน้องๆกลุ่มเปราะบางนะครับ
ขบวนรถก็ออกไปแล้วนะท่านผู้ชมฮะเป็นขบวนรถรณรงค์สร้างโอกาสและฟื้นฟูด้านการเรียนนะท่านผู้ชมครับก็
ซึ่งน้องๆหลายๆคนนะครับ หลังจากสถานการณ์โควิด -19 น้องๆอยู่ในภาวะที่เรียกว่าการเรียนรู้ถดถอยนะครับเราก็ขออนุญาตที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเติมเต็มนะฮะ
ขบวนรถ ที่สร้างโอกาสให้กับเด็กๆที่ไม่มีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรม
ในการรณรงค์แล้วก็ มอบโอกาสนะครับให้กับน้องๆนะครับ
งานวันเด็กนะฮะท่านผู้ชมฮะ